สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น ต้นทุเรียนเสมอกันเลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆ อายุ หก ปีมีทั้งหมด แปดร้อย ต้นนะครับ ปีนี้ให้ผลผลิตเก็บไปเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนผลผลิตปีนี้ทางท่านเจ้าของสวนท่านไม่ได้เอาเยอะนะครับ เพราะท่านกลัวว่าต้นทุเรียนจะโทรมส่วนปีหน้าท่านบอกว่าท่านจะเอาผลผลิตเต็มที่ให้ต้นทุเรียนออกผลผลิตให้เต็มที่นะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร สี่สิบแปด ไร่เศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท ท่านใดที่สนใจนัดชมพื้นที่จริงเข้าชมสวนทุเรียนได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงนะครับ ภายในสวนทุเรียนก็มีบ้านพักหลังใหญ่อยู่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักหลังขนาดใหญ่เลยนะครับ ภายในบ้านก็จะมีห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว และมีห้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เก็บรถไถ รถตัดหญ้า และก็เป็นโรงเก็บทุเรียน เก็บผลผลิตนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรลดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำภายในสระอยู่ในสวนนะครับ มีสระน้ำขนาดใหญ่ ใหญ่เลยนะครับ ขนาด ห้า ไร่ลึกเกือบ ยี่สิบ เมตรนะครับ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำ สวนทุเรียนแปลงนี้ดินดี น้ำดีนะครับ วิวก็สวยอยู่ใกล้ๆกับภูเขานะครับ บรรยากาศดี อากาศดี ลมพัดผ่านเย็นสบาย อากาศถ่ายเทได้ดีด้วยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น ต้นทุเรียนเสมอกันนะครับ การบริหารจัดการดูแลสวนได้ดีสะอาดสวยงามมากนะครับ เป็นสวนสำเร็จนะครับ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เดินไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆต้นเป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์นะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทแยกเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตร ก็ถึงสวนทุเรียนแล้วนะครับ ส่วนถนนภายในสวนนะครับ ก็เป็นถนนคอนกรีต เชื่อมต่อจากถนนลาดยางทางด้านหน้าสวน เข้ามาภายในสวนไปถึงด้านหลังท้ายสวนเลยนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาดร้านค้าแหล่งของกินของใช้ และก็ยังอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ สวนทุเรียนสวนนี้นะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่น่าลงทุนนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์งามทุกต้น เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้ครบเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของสวนคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะดูแลสวนทุเรียนได้อย่างสบายนะครับ ต้นทุเรียนตอนนี้อายุเพียงแค่ หก ปีนะครับ ก็จะให้ผลผลิตยาวๆอีกหลายสิบปี ท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนสวนทุเรียน อยากจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ